สวัสดีค่ะพบกับครูควันในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนต่อกันในเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะในมาตราที่5และมาตราที่6นะคะมาตราที่5ก็คือมาตราแม่กบและมาตราที่6ก็คือมาตราแม่กบนะคะน,นี้นะคะในมาตราแม่กบนะคะ แต่มาตราแม่กบก็จะมีคําที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรานะคะามาตราแม่กบคือคําที่มีกกไก่ขอไข่คอควายคอระทางเป็นตัวสะกดนะคะอ่านเยวคุณจะให้นักเรียนลองอ่านคานะคะในหนังสือหลักภาษาหน้าที่42นักเรียนเปิดขึ้นมาเลยค่ะเปิดเยนะคะเด็กๆดกูนะคะ คำในแม่กกนะคะคำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะเราจะมาอ่านพร้อมกันเลยค่ะพร้อมหยังคะคำแรกนะคะก็แขโคู่จิกดึกทาาปีผูกมุกรกเล็กวอกเสกหักออกอีกครั้งนะคะก็ เคโคจิดึกทาปีภูมุรบเล็กวอกเศหักออกอันนี้คำที่เราอ่านพร้อมกันเมื่อกี้นะคะก็เป็นคำในมาตราแม่กฎที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราทีน,นี้เรามาอ่านด้านล่างนะคะคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราน,นี่ยังคัดอีกข้างล่างนะคะอ่า คำท,ที่ไม่ตรงตามมาตรักก็คือจะมีขอไขอ่คอควายคอระคังนะคะคำแรกเลยค่ะโชคนาคประโยคภาคเมโรคเลขวิหกสุนัขสมัครสุขอีกครั้งนะคะโชคนาคประโยคภาคเมโรคเลขวิหกสุนัขสมัครสุข คำท,ที่เราอ่านมาทั้ง2แบบนะคะทั้งที่แบบตรงมาตราและไม่ตรงมาตราก็อยู่ในมาตราแม่กบเลยนะคะดเด็กๆจำไว้ให้ดีนะเรามาดูคำเหล่านี้นะคะคำแรกค่ะอ่านว่าอะไรคะปาาอ่านว่าปาอ่ามีกอไกเป็นตัวสะกดตรงตามมาตราไหมคะ ตรงตามมาตราแม่กบนะต่อไปเมฆอ่านว่าเมฆอ่าทีนี้คําว่าเมฆเนี่ยมีคอระคังเป็นตัวสะกดแต่ออกเสียงเป็นกอไก่เหมือนกันนะคะคาในแม่กบอ่าอย่างนี้ไม่ตรงมาตราแต่ก็อยู่ในมาตราแม่กบต่อไปค่ะสุนักอ่านว่าสุนักอ่าคำว่าสุนัขเนี่ยมีขอไข่เป็นตัวสะกด ไม่ตรงตามมาตร,ราแต่ก็อยู่ในมาตร,ราแม่กกออกเสียงเป็นกอไก่เหมือนกันต่อไปวิหกอ่านว่าวิหกอ่าอันนี้มีคอควายเป็นตัวสะกดแต่เวลาออกเสียงก็เป็นกอไก่ค่ะก็ะคือเป็นคำในมาตราแม่กกที่ไม่ตรงมาตรานะคะ ามาดูนะคะอันนี้เป็นเพิ่มเติมความรู้ะคะ่ะถามบอกว่าคําที่ประสมสระต่างๆและมีขอไข่คอควายคอระทางเป็นตัวสะกดและอ่านออกเสียงอย่างกอไก่สะกดก็เป็นคําในมาตราแม่บทที่ครูบอกไปด้านหน้าใช่ไหมคะน,นี่เรามาดูคากันอีกครั้งหนึ่งนะคะคําแรกคําว่าสุอ่านว่าสุขอันนี้ตรงตามมาตราไหมคะไม่ตรงตามมาตราต่อไป เลขอ่านว่าเลขอ่าตรงตามมาตราไหมไม่ตรงตามมาตราไปสุนัขอ่านว่าสุนัขตรงตามมาตราไหมคะไม่ตรงตามมาตราโรคอ่านว่าโรคก็ไม่ตรงตามมาตราพักอ่านว่าพักอันนี้ก็ไม่ตรงตามมาตราเมฆอ่านว่าเมฆไม่ตรงตามมาตราทั้งหกคำเนี่ยที่เราอ่านมานะคะก็เป็นคำที่ ไม่ตรงตามมาตราในแม่กกแต่เวลาอ่านเราก็ออกเสียงในมาตราแม่กกเพียงแต่ว่าด้านหลังเนี่ยเป็นตัวสะกดที่เป็นตัวขอไข่พอควายคอ,อระคำนะคะแต่ทั้งหมดก็อยู่ในมาตราแม่กกหมดเลยนะคะเด็กๆมาดูคำนี้สิคะว่าตัวอะไรหายไปบ้างอะเรามาดูคำแรกกันเลยค่ะคำนี้ค่ะ เราต้องเติมตัวอะไรลงไปคะอ่ากอไก่ลงไปและอ่านว่าอะไรคะกระจบต่อไปค่ะคำที่สองต้องเติมตัวอะไรลงไปคะอืมตัวอะไรนะอ่าตัวกอไก่ช่วยกันตอบนะคะอ่าตัวกอไก่อ่านว่าอะไรคะคุกกี้ต่อไปคะ่ะคำต่อไปี่ต้องเติมตัวอะไรลงไปอืมตัวอะไรคะ ตัวคอควายเราอ่านว่าอะไรคะเนกไทอ่าต่อไปค่ะต้องเติมตัวอะไรลงไปคะขอไข่อ่านว่าตัวเลขต่อไปค่ะเติมตัวอะไรลงไปคะกอไก่อ่าอ่านว่าอะไรดอกไม้คำนี้ค่ะเติมตัวอะไรลงไปกอไก่อ่านว่าหมวกต่อไปค่ะเติมตัวลงไปค่ะ กไก่อ่านว่าตุกก๊กตาคำนี้ค่ะเติมตัวอะไรขอไข่อ่านว่าสุนะัขอันนี้ละคะเติมลงไปค่ะอ่าคอระครังอ่านว่าเมอันนี้ละคะสุดท้ายเลยเติมตัวอะไรคะเด็กๆกไก่อ่านว่าจิ๊กซอว์อาจจมาอ่านพร้อ,รม,อรมกันอีกครั้งค่ะอ่าคำว่ากระจุกเมื่อเราเติมกไก่ลงไปแล้วนะคะอ่า ตรงตามมาตราไหมตรงตามมาตราแม่กุกไหมคะตรงตามมาตราไปคำน,นี้ละคะเมื่อเราเติมโกไก่ลงไปอ่าตรงตามมาตราไหมคะคำนี้คําว่าคุกกี้ตรงตามมาตราแม่กุกค่ะต่อไปคํานีค้ค่ะเมื่อเราเติมคคควายลงไปอ,อ่านว่าเนกไทอ่าตรงตามมาตราไหมคะไม่ตรงตามมาตราต่อไปอันนี้เราเติมขอไข่ลงไปใช่ไหมคะ เราอ่านว่าตัวเลขอ่านี่เป็นคําตรงตามมาตราไหมไม่ตรงตามมาตรานี้ละคะเราเติมกไก่ลงไปอ่านว่าดอกไม้ตรงตามมาตราไหมคะตรงตามมาตรานี่ละคะเราเติมกไก่ลงไปตรงตามมาตราไหมคะตรงตามมาตราใช่ไหมอ่านว่าหมวกคำนี้ค่ะอ่าเราเติมกไก่ลงไปอ่านว่าตุ๊กตาอ่าตรงตามมาตราไหมคะเด็กๆตรงค่ะคำนี้เราเติมอะไรคะ เราเติมขอไข่ลงไปอ่านว่าสุนัขเป็นคำตรงตามมาตราไหมไม่ตรงอันนี้เราเติมคอระครังลงไปอ่านว่าเมฆเป็นคำตรงตามมาตราไหมไม่ตรงค่ะคำนี้ล่ะคะเราเติมกไก่ลงไปอ่านว่าจิก๊กซอเป็นคำต,ามมารคตรงตามมาตราไหมคะตรงตามมาตรานะคะนักเรนจะต้องอ่าแยกให้ได้ว่าคำไหนที่ ตรงตามมาตราในแม่กบและทำไหนที่เป็นคำที่ไม่ตรงตามมาตราแม่กบนะคะจำไว้ให้ดีนะคะเด็กๆต่อไปค่ะมาตราแม่กบก,ก็เหมือนกันนะคะคือคำที่มีบบใบไม้บปลาพอพานโบฟันพอสัเภาเป็นตัวสะกดอันนี้ก็เหมือนกันนะคะก็จะมีคำที่ มีตัวสะกดตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตราอ่านในหลักภาษาค่ะในหน้าเดิมนะคะด้านล่างนะทำในแม่กบมาดูค่ะํทำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราก็จะมีแค่บอใบไ,ไม้ใช่ไหมคะอ่านพร้อมกันเลยค่ะปบครับงอกจับแผบบีบปุ๊บพับมอกราบลูกสิบสาบ เห็บโอบอีกครั้งค่ะโอบคับงอกจับแถบบีบปุ๊บคับมอกราบลูกสิบสาดแหบโอบอันนี้นะคะเป็นคําที่มีตัวสะกดตรงตามมาตรานในแม่กบก็คือมีโบใบไม้ทั้งหมดเลยนะคะต่อไปด้านล่างค่ะคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานในแม่กลบนะคะก็จะมี ปอปลาพอพานพอฟันพอสัเภาค่ะอ่านพร้อมกันนะคะเด็กๆกราฟทับพีเทปทูบปากภาพย,ยรีรับรูปลาบลกศกอีกครั้งค่ะกราฟทับพีเทปทูบปากภาพยีรับรูปลา,ปลา,ปลาปบลูกศกอันนี้นะคะ ก็จัดอยู่ในคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราที่มีพอปลาพอพนันพอฟันพอสมเพาเป็นตัวสะกดแต่ก็อยู่ในมาตราแม่กุกเหมือนกันกันกนกบโมเป็นไม้ค่ะเรามาดูคำเหล่านี้นะคะและช่วยครูตอบนะอะคำแรกเลยอ่านว่าอะไรคะอาบน้ำอ่านว่าอาบน้ำคำว่าอาบ มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะมีบบใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะตรงตามมาตราไหมมาตราแม่ขบไหมคะตรงตามมาตราต่อไปยีรับอ่านว่ายีรับอาคําว่ารับมีโฟฟันเป็นตัวสะกดเป็นคําที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราแม่ขบไหมคะไม่ตรงต่อไปน้ําซุปอ่านว่าน้ําซุปอาคําว่าซุปมีปฟปลาเป็นตัวสะกดเปาา euh. ็นคําที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราไหมคะไม่ตรง ต่อไปืฤษศอ่านว่าพฤษศอ่าอันนี้คำาสพค่ะมีพอสัมเพลเป็นตัวสะกดอ่าเป็นคำที่ตรงตามมาตร,ราไหมคะไม่ตรงตามมาตร,ราต้องจำไว้ดีนะคะคำใหม่มาตร,ราไม่กบก็จะเป็นคำที่มีบใบไม้โปลาพอพานโฟันและก็พอสัมเพานะคะดูให้ดีว่าคำไหนที่ ตรงตามมาตรามันก็จะง่ายหน่อยแต่ถ้าไม่ตรงมาตราเราต้องดูให้ดีนะคะต้องจำให้ได้ด้วยนะเรามาดูค่ะ,ะเรามาอ่านคำในมาตราไม่กบพร้อมกันอีกครั้งนะคะคำแรกรูปภาพอ่ตา,มมา,รา,ต,ราตรงตามมาตราไหมคะไม่ตรงทราบตรงตามมาตราไหมมีปรล,ลาจะปรากฏไม่ตรงตามมาตราต่อไปยีรั ตรงตามมาตราไหมคะไม่ตรงตามมาตรามีฟอฟันเป็นตัวสะกดนะครับตรงตามมาตราไหมคะมีโบใบไม้เป็นตัวสะกดตรงตามมาตราค่ะปราบมีโบใบไม้เป็นตัวสะกดตรงตามมาตราไหมคะตรงตามมาตราหอบมีโบใบไม้เป็นตัวสะกดตรงตามมาตราบาบมีโปปลาเป็นตัวสะกดตรงตามมาตราอ่ะถูกไหมคะบาบอ่ะบาบไม่ตรงตามไม่ตรงตามมาตราต่อไป ตะขาบมีบบใบไม้เป็นตัวสะกดตรงตามมาตราดาบมีบใบไม้เป็นตัวสะกดตรงตามมาตราลาบอมีพ่อสำเภาเป็นตัวสะกดนะคะไม่ตรงตามมาตรานะปรบมือคําว่าปรบมีบบใบไม้เป็นตัวสะกดตรงตามมาตราต่อไปค่ะสุดท้ายเลยคําว่าจบมีบบใบไม้เป็นตัวสะกดตรงตามมาตราเรี่ยนต้องสังเกตคําดีๆนะคะและจําให้ได้ด้วยนะ ทีน,นี้นะคะหลังจากที่ครูฝังได้สอนเราไปในเรื่องคำในมาตราแม่กกและคำในมาตราแม่โก,ะน,โกนะคะผู้ใช้นักเรียนทำแบบฝึกหัดค่ะให้น,นักเรียนเปิดไปที่หน้า38ค่ะและดูพร้อมกันนะคะ,ะคำสั่งเขาบอกว่าเรียงอักษรใหม่ให้เป็นคำที่ถูกต้องตามรูปภาพแล้วบอกตัวสะกดของคำอ เช่นข้อที่หนึ่งคำว่าอะไรคะคำว่าอะไรเออถ้าเราเขียนเป็นคำมีกอไก่งองูงอง,งูสระเอกอไก่สระอาอะเราจะเขียนเป็นคำได้ว่าอย่างไรดูซิข้อหนึ่งตัวอย่างก่อนนะคะ,อะกออางอกลางแล้วก็สระเอกอไก่งองงูอ่านว่าอะไรคะ าเกียนักเรียนเขียนตามดูงไปได้เลยนะคะทีนี้ด้านล่างเขาถามว่าอยู่ในแม่อะไรอ่ะอยู่ในแม่อะไรอ่าอยู่ในแม่กงนักเรียนต้องเขียนสองสองแม่นะเพราะมันเป็นสองคำคำว่ากลางหนึ่งคำเกีงหนึ่งคำเขียนลงไปเลยค่ะแม่กงแล้วก็แม่กงและคคำต่อไปก็เหมือนกัน ต่อไปก็มี2พยางเหมือนกันนะคะเราเขียนว่าคำนี้ไม่อะไรคำนี้แม่อะไรต้องแยกให้ปูกด้วยนะคะการนี้สำหรับใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะก็ให้ส่งมาทางไลน์่วนตัวภูพันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูพันก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ